ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงคุณสมบัติของสุนัข สี่ประการไปแล้วตอนนี้เป็นประการที่ห้า ที่อาตมาพิเคราะห์มา กินง่ายนอนง่ายสอนง่ายไม่ไงงอนเห่า ถามว่าสุนัขเห่าอะไร เห่ากัดเพื่ออะไร มันหวง มันอยู่ใครมันหวงหวงอะไรหวงสองของ คือหนึ่ง เจ้าของ สองข้าวของ เจ้าของก็หมายความว่าใครมาแตะตัวนายมัน มันถือว่าเป็นการทำร้ายมันไม่ยอม เกิดมาเป็นคนก็เหมือนกัน พ่อแม่ผู้บังคับบัญชา มีใครมาตำหนิติเตียน เราต้อง ป้องกัน เราต้องป้องกันมีใครทำร้ายเราต้องป้องกันสุนัขตัวเล็กตัวใหญ่นะชั้นดีมันสู้ใจขาด เพราะฉะนั้นอยู่ในองค์กรใดก็ตามจงดูอย่างมัน ไม่เช่นนั้นแล้วจะถูกว่าแหม สู้หมาไม่ได้ หลวงพ่อองค์หนึ่งวัดดาวดึงสารามมรณภาพไปนานแล้ว มีลูกศิษย์คนหนึ่งสึกจากเณร ก็มารอท่านสามสี่ทุ่มสมัยนู้น หลวงพ่อมาก็ปลดจีวรขนของขึ้น มีพระเณรต้องเป็นร้อยอ่ะมาเรียนบาลีสมัยก่อน ไอ้ลูกศิษย์คนนี้พอขนของเสร็จพอหลวงพ่อเปลื้องจีวรหลวงพ่อครับ เมื่อ บ่ายๆนี้ผมไปตัดผมข้างๆวัด พอถามแล้วเป็นยังไงอ่ะ เป็นยังไง เห็นคนเขานินทาหลวงพ่อหลวงพ่อเป็นสมภาร ที่ไม่เห็นช่อฟ้าคือออกเช้ามืดกลับดึก อ้าว แล้วเขาก็ตำหนิข้าเนี่ย แกว่ายังไงอ่ะเนี่ยผมมาเลยมาบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า แกไม่รู้เหรอพระเณรเป็นร้อยเข้าไปเทศ หาของมาเลี้ยงพวกแก เพื่อพัฒนาชีวิต เขาด่าข้าแกยังนั่งฟังได้เนี่ย แกเป็นคนหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ข้าพรุ่งนี้ข้าตื่นมา อย่าให้ข้าเห็นหน้าแกอีก นี่แปลว่าอะไรท่านผู้ชม แปลว่าไม่ได้ป้องกันเลยทั้งท่านที่รู้หลวงพ่อเนี่ยเลี้ยงชีวิตพวกมันมา อยู่กับใครก็ตาม นะ ต้องเฮา สองข้าวของเจ้าของเนี่ยอย่าให้ใครมาแตะ สองข้าวของต้องรักษามัน รักษาข้าวของหนึ่งคนภายในจะทำความ เสียหายแก่ข้าวของต้องติ ต้องว่ากัน สอง นะขโมยขโจร ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็อยู่กับใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือคุณสมบัติของสุนัขชั้นดีถ้าคนเราเอาแบบนี้นะ อยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าไม่เอาแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่ได้